นอกใจไม่มีหรอกไม่ได้ตั้งใจ เพราะมันต้องใช้เวลาจริงไหม มันจริงและมันไม่จริงในเวลาเดียวกัน เพราะคำว่า นอกใจ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญหรอก มันไม่ใช่เรื่องที่เผลอทำ มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากความรู้สึกเล็กๆ ชั่ววูบ เพราะมันต้องใช้เวลา ต้องมีพื้นที่ ต้องมีการเปิดใจให้คนนอกเข้ามา ต้องมีการปิดใจจากคนเดิมทีละนิด มันถึงจะเกิดขึ้นได้ แล้วเพราะอะไรถึงบอกว่ามันต้องใช้เวลา เพราะคนเราจะนอกใจได้ แปลว่ามีการสื่อสารกับอีกคนมากพอ มีการอนุญาตกันเองให้ข้ามเส้นที่ไม่ควรข้าม มีการปิดบางอย่างจากคนรัก และเลือกเปิดบางอย่างให้คนนอก มีการสะสมความรู้สึก ตั้งแต่ความถูกใจ ความสบายใจ ความลับร่วมกัน และเริ่มเป็นความผูกพัน ทั้งหมดนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ภายในวันเดียว แล้วที่บอกว่าไม่ตั้งใจ จริงๆแล้วมันเป็นคำพูดของคนที่มันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ มันหมายความว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้มันถูกจับได้ หรือจะให้มันเจ็บขนาดนี้ แต่ตัวของการกระทำเอง มันเกิดจากเจตนาซ้ำๆที่สะสมเอาไว้นานแล้ว ความจริงที่อยากให้เราเข้าใจ การนอกใจไม่ใช่สิ่งที่คนหนึ่งทำเพราะพลาด แต่เป็นสิ่งที่ทำเพราะเลือก เลือกตอบข้อความ เลือกที่จะคุยต่อ เลือกที่จะปิดบัง เลือกให้พื้นที่ เลือกปล่อยตัวเองให้ไหลไปตามความรู้สึกนั้น และการเลือกแบบนี้ เรียกว่าตั้งใจเสมอ แค่ไม่ได้ยอมรับว่าตั้งใจเท่านั้นเอง จริงหรือไม่จริง ในเวลาเดียวกันนั้นหมายความว่า นอกใจต้องใช้เวลาเสมอ เพราะฉะนั้นไม่จริง หมายถึงอีกมุมหนึ่งว่า บางคนใช้คำว่า มันไม่ได้ตั้งใจ มันพลาดไปเอง มันเกิดขึ้นเฉยๆ คำพูดพวกนี้มีไว้ใช้เพื่อแถ เพื่อทำให้ตัวเองดูไม่ผิดหนัก ทั้งที่ในความจริง มันเป็นการเลือกซ้ำๆ ทีละขั้นตอน แต่ถ้าพูดแบบชัดที่สุด การนอกใจ มันต้องใช้เวลา เพราะมันต้องคุย ต้องสนิท ต้องเปิดใจ ต้องปิดอีกคน มันเป็นขั้นตอนของการตัดสินใจหลายครั้ง ไม่ใช่ความผิดพลาดแบบสะดุดลื่นแล้วนอกใจ ส่วนไม่ตั้งใจนั้น มันคือข้ออ้าง เพราะจะนอกใจใครสักคนได้ ต้องผ่านเส้นที่ตัวเองรู้ว่าห้ามข้าม มันเลยเป็นเจตนา แม้จะไม่อยากยอมรับก็ตาม ให้เราจำไว้ว่า นอกใจมันคือความตั้งใจ และมันต้องใช้เวลาเสมอ คนที่นอกใจส่วนใหญ่รู้ตัวว่าผิด แต่ทำไมถึงไม่ยอมรับ และไม่ยอมเลิกกับคนเก่าก่อน นี่คือเหตุผลที่เกิดขึ้นจริงในใจของคนประเภทนั้น เพราะเขากลัวรับผิดชอบความผิดของตัวเอง การยอมรับว่านอกใจ เท่ากับต้องยอมรับว่าเขาทำลายความไว้ใจ หลายคนกลัวภาพลักษณ์เสีย กลัวโดนเกลียด กลัวโดนมองว่าต่ำ เลยเลือกโกหกต่อไป ลากเวลาไปเรื่อยๆ หรือเพราะเขาอยากได้ทั้งสองโลก เขาชอบความมั่นคงของคนเก่า และชอบความสดใหม่ของคนใหม่ เลยไม่อยากเสียใครเลยสักคน มันเหมือนคนเห็นแก่ตัวที่ไม่ยอมวางอะไรสักอย่าง เพราะเขาใช้คนเก่าเป็นที่พักใจ เพราะคนใหม่ยังเรียนรู้กันไม่มากพอ และเขาไม่มั่นใจว่าคนใหม่จะรับข้อเสียเขาได้หรือเปล่า บางคนมีคนใหม่แล้ว แต่ก็ยังใช้คนเก่าเป็นที่พึ่ง เหมือนมีประกัน มีที่กลับไปของจิตใจประมาณนี้ มักไม่กล้าตัด เพราะกลัวความว่างเปล่า กลัวการสูญเสีย เพราะเขาอยากให้คนเก่าเป็นฝ่ายตัดเขาออกเอง บางคนใจดำถึงขั้นทำตัวแย่ๆ ให้คนเก่าทนไม่ไหว และเป็นฝ่ายบอกเลิกเอง เขาจะได้ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิด หรือเพราะเขายังโลเล และไม่มั่นคงในใจตัวเอง เขาไม่เลือก ไม่ตัดสินใจ ไม่กล้าเผชิญผลจากสิ่งที่เขาทำ เลยยึดสถานะค้างคา เพื่อหลีกเลี่ยงความจริง คนที่นอกใจแล้วไม่บอกความจริง เขาไม่ได้กลัวเสียเรา แต่เขากลัวเสียความสบายของตัวเอง คนที่มีคนใหม่ แต่ไม่เลิกกับคนเก่า เขาเห็นเราคือความมั่นคง แต่เห็นอีกคนคือความตื่นเต้น และเขาอยากได้ทั้งสองแบบโดยไม่เสียอะไรเลย ในความสัมพันธ์นี้มันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ทางเลือกของเรามีอยู่เสมอ ถ้าเราเลือกที่จะอยู่ต่อ แต่ต้องเปลี่ยนกติกา ถ้าเรายังผูกพัน ยังรัก และยังไม่อยากตัด เราสามารถอยู่ต่อได้ แต่ต้องชัดเจนว่าจะไม่ทนกับการนอกใจซ้ำ จะไม่ยอมเป็นตัวสำรองในชีวิตของใคร เขาต้องเลือกและต้องพิสูจน์จริงๆ เพราะถ้าเราอยู่ต่อแบบไม่มีขอบเขต เขาจะทำอีก เพราะเขารู้ว่าเราให้อภัยเสมอ หรือเราอยู่ต่อเพื่อดูความจริงแล้วตัดสินใจภายหลัง ถ้าเรายังไม่พร้อมเลิก เราไม่ผิด ที่จะอยู่แบบนั้น มองความจริงไปเรื่อยๆ สังเกตพฤติกรรม สังเกตการเปลี่ยนแปลง สังเกตว่าเขาพยายามหรือเปล่า และสังเกตว่าตัวเรามีความสุขลดลงเรื่อยๆหรือไม่ บางทีความจริงมันจะค่อยๆทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นเอง โดยไม่ต้องฝืนใจแบบหักดิบ หรือเราเลือกที่จะตัดเพื่อเก็บหัวใจตัวเองกลับคืนมา ถ้าเราเจ็บเกินกว่าที่ความรักจะเยียวยาได้ ถ้าเรารู้ว่าคนคนนี้ไม่มีวันซื่อสัตย์อีกต่อไป ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราเองไม่เหลือค่าในสายตาเขา การไปคือการรักตัวเองที่สุดแล้ว เพราะความรักจริงๆ ไม่ทำให้ใครเจ็บแบบไร้ความหมาย ไม่ทำให้ใครรู้สึกเป็นตัวเลือก ไม่ทำให้ใครต้องคอยลุ้นว่า วันนี้เขาจะนอกใจอีกไหม การตัดไม่ใช่แพ้ แต่คือการปิดประตูที่ทำให้หัวใจเราเลือดออกทุกวัน ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ หรือลองถามตัวเองให้มากๆว่า เขาเคยขอโทษด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูดไหม เขาตัดอีกคนนั้นออกได้จริงหรือเปล่า หรือแค่พูดเพื่อให้เราอยู่ต่อ เรายังรู้สึกมีคุณค่าในความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม ถ้าคำตอบของข้อสามคือไม่ เราก็รู้คำตอบแล้ว แม้จะยังไม่กล้าพูดออกมา บางครั้งความสัมพันธ์ไม่ได้จบเพราะไม่รัก แต่มันจบลงเพราะมันไม่ปลอดภัยต่อหัวใจเราอีกแล้ว เราสามารถอยู่ต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องแคร์อะไรกับสังคม เพราะสังคมไม่ได้มีอำนาจเหนือคุณค่าของตัวเราเอง สังคมไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมด มีแต่เราที่รู้ คนภายนอกจะพูดง่าย เพราะเขาไม่ได้อยู่ในเรื่องราวนี้ เขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บ ความพยายาม ความผูกพันที่เราให้ไป เขาไม่รู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง เพราะงั้น เขาไม่มีสิทธิ์ตัดสินเราเลย สิ่งที่คนอื่นคิด มันไม่เคยทำร้ายเราได้เท่ากับสิ่งที่เราเชื่อตามเขา เราไม่ต้องกังวลว่าใครจะว่าอะไร สิ่งเดียวที่ต้องระวังคือ อย่ากลายเป็นศัตรูของหัวใจตัวเอง เพราะคำของคนที่ไม่ได้รู้จักเรา ในสังคมนี้ คนผิดคือคนที่หลอกลวง ไม่ใช่คนที่โดนทำร้าย ถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขานอกใจ สังคมที่โตพอจะรู้ว่า ผู้ที่ควรได้รับความอับอาย มันไม่ใช่เรา แต่เป็นคนที่ทรยศในความรัก เราคือคนที่อดทน ไม่ใช่คนอ่อนแอ เราคือคนที่รักจริง ไม่ใช่คนโง่ เราคือคนที่ซื่อสัตย์ ไม่ใช่คนที่ไร้ค่า เราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟัง ไม่มีใครในโลกนี้มีสิทธิ์มาบังคับให้เราอธิบายความเจ็บของตัวเอง ใครอยากคิดแบบไหน ให้เขาคิดไป เพราะท้ายที่สุดแล้ว คนที่อยู่กับเราทุกวันคือ ตัวเราเอง ไม่ใช่สังคม สังคมที่แท้จริงของเราคือคนที่รักเราจริงๆ คนที่รักเราจริงจะพูดว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเหมือนเดิมได้ เราไม่ได้ผิดอะไรเลย ใครทำแบบนั้นกับเราต่างหากที่ควรอาย ความเจ็บครั้งนี้ มันไม่ใช่ตราบาป มันคือรอยสักของการเติบโต ใครเจ็บแล้วลุกไหว คือคนที่แข็งแรงที่สุดในสังคมนี้แล้ว เราไม่ต้องกลัวว่าสังคมจะมองเรายังไง เพราะสังคมไม่ได้เป็นคนที่ต้องตื่นมามองหน้าตัวเองในกระจกทุกวัน เราต่างหากที่ต้องอยู่กับหัวใจตัวเองไปอีกนาน เพราะฉะนั้นขอให้เลือกทำในสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดกับหัวใจของเรา ไม่ใช่สิ่งที่สังคมคาดหวัง